สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยอยากมาพูดถึงดราม่าประเด็นร้อนที่กำลังเป็นดราม่าในวงการ K-POP อยู่เลยนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับศิลปินคนไทยด้วยนะ ถ้าพูดถึง K-POP แล้วเนี่ยศิลปินที่ดังที่สุดของ K-POP เลยอ่ะก็คงจะหนีไม่พ้นตัวของลิซ่านั่นเองนะครับ ถ้าเราวัดกันตามยอด follower ใน Instagram อะเนาะก็เรียกได้ว่าโด่งดังที่สุดเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น BTS เอง หรือว่าจะเป็นสมาชิกเพื่อนร่วมวงในทาง BLACKPINK เองเนี่ยถ้ามาดูกันที่ยอดฟอลลิซ่าเนี่ยก็นำหนึ่งเลยนะครับโนหนึ่งของเกาหลีเลยนะครับผมแล้วก็เป็นคนไทยที่มียอดฟอลเนี่ยเยอะที่สุดในโลกเลยนะครับอยู่ที่ 98 ล้านคนนั่นเองนะครับผมภายในปีนี้ก็คาดว่าน่าจะพุ่งขึ้นไปแตะ 100 ล้านได้เลยนะครับแล้วทีนี้เองมันเกิดดราม่าอะไรอยู่นะครับผมดราม่าเนี่ยก็คือเรื่องการต่อสัญญาของ BLACKPINK นั่นเองนะครับผมเพราะว่าตอนนี้มันจะต้องมาต่อสัญญาฉบับใหม่กันละหลายๆคนก็มองว่าลิซ่าเองเนี่ยดูจะไม่ยอมต่อสัญญาเพราะว่าก็มีการเจรจากับทางค่าย YG แล้วก็เจรจากันมา 2 รอบแล้วนะครับผมลิซ่าก็บอกปัดสัญญารอบที่ 2 ไปถึงแม้ว่าสัญญาเองจะมีมูลค่าสูงถึง 40 ล้านดอลลาร์หรือว่าเงินเนี่ยก็เป็นพันล้านบาทนะครับผมประมาณ 1,400 กว่าล้านบาทเลยนะครับแล้วก็ยังมีเงินมากมายที่จะตามเข้ามาอีกถูกไหมแต่ลิซ่าเองเนี่ยดูเหมือนว่าจะยังไม่ต่อสัญญานะครับผมและ YG นี่ก็เริ่มเครียดและหุ้นตกกันเลยทีเดียวนะเพราะลิซ่าเนี่ยถือได้ว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่ใหญ่ที่สุดของวงการ K-POP แล้วถูกไหมนะครับแล้วทีนี้เองเนี่ยมันก็จะมีข้อผูกมัดต่างๆอยู่ด้วยว่าถ้าสมาชิก 4 คนเนี่ยไม่ต่อสัญญากันทุกคนนะเนาะก็จะไม่สามารถใช้ชื่อ BLACKPINK ได้อีกหรือว่าทาง YG เองเนี่ยก็มีการไปจดลิขสิทธิ์ชื่อมโนบาลอะไรเอาไว้เนี่ยก็คือกันเอาไว้หลายทางเหมือนกันแต่ทีนี้ถามว่าแล้วทำไมลิซ่าถึงไม่อยากต่อสัญญานะครับในเมื่อ YG เองเนี่ยก็ปั้นเธอให้ขึ้นมาโด่งดังเป็น BLACKPINK ถูกไหมหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจในจุดนี้วันนี้ผมไปเจอ article หนึ่งที่เขาเอามาตีพิมพ์กันแล้วก็พูดถึงกันไม่ว่าจะเป็นจากสื่อเองก็ตามไม่ว่าจะเป็นสื่อเกาหลีสื่อไทยหรือแวดวงของแฟนคลับเองก็ตามเนี่ยนะครับที่มาพูดถึงว่าทำไมลิซ่าถึงไม่ยอมต่อสัญญากับ YG ตรงนี้เองเนี่ยก็ต้องบอกไว้ก่อนว่า อ่ะ K-POP เนี่ยเราต้องมองว่ามันคือวัฒนธรรมของเกาหลีถูกไหมมันคือดนตรีของเกาหลีมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเกาหลีนั่นเองครับแล้วการที่ในศิลปินเองเนี่ยเขาก็มีการเอาคนต่างชาติเข้าไปด้วยแต่โดยรวมเนี่ยมันก็ยังเป็นวัฒนธรรม K-POP อยู่ดีในช่วงหลังเองเนี่ยเกาหลีมีความพยายามที่จะทำให้ตัวเองอ่ะอินเตอร์มากขึ้นนะก็ใส่ภาษาอังกฤษใส่อะไรไปมากขึ้นถูกไหมก็เจาะตลาดโลกมากขึ้นนะครับมีการเอาศิลปินต่างชาติอะไรไปมากขึ้นเนาะลูกครึ่งอะไรเนี่ยเราก็เห็นกันมากขึ้นในแวดวงของเกาหลีแต่อย่างที่บอกว่าโดยความที่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็คือวัฒนธรรมของเกาหลีอยู่ดีนะครับแล้วคนเกาหลีเองเนี่ยก็มีความชาตินิยมมาค่อนข้างจะเยอะด้วยนะตรงนี้เองเนี่ยมันก็ทำให้ คนเกาหลีอ่ะก็อยากจะดันคนเกาหลีขึ้นมาให้เป็นหน้าเป็นตาของวงการ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยในตลอดสัญญาที่ผ่านมาในช่วงที่ลิซ่าได้เป็นสมาชิก BLACKPINK อยู่นะครับผมก็มีดราม่าออกมาอยู่เรื่อยๆเลยว่าเฮ้ยลิซ่าเนี่ยถูกกดมากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นตัดบทให้น้อยชุดก็ดูจะขี้เหร่ที่สุดถ้าเทียบกับเพื่อนนู่นนี่นั่นก็มีอยู่หลายกรณีเลยที่แฟนๆเนี่ยเขาออกมาต่อว่าทาง YG กันแล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยก็ยังมีการเปิดเผยออกมาว่านอกจากไอ้เรื่องไอ้พวกการแสดงหรือว่าท่อนร้องอะไรต่างๆแล้วอ่ะก็ยังมีเรื่องของค่าตัวด้วยนะครับลิซ่าเนี่ยถูกกดค่าตัวเป็นอย่างมากและถูกเปิดเผยออกมาว่าได้รับค่าจ้างน้อยที่สุดในวง BLACKPINK ถึงแม้ว่าจะดังที่สุดก็ตามอันนี้ไม่ได้รวมงานนอกนะแต่เป็นงานในนะครับผมงานของวงเนี่ยแหละแบบศิลปินต่างชาติในเกาหลีเนี่ยจะโดนปฏิบัติอีกรูปแบบหนึ่งแต่อ่ะบางคนก็อาจจะไม่เป็นแบบนั้นนะครับถ้าเป็นลูกรักของเกาหลีนะครับผมแต่อย่างลิซ่าเนี่ยหลายๆคนบอกว่าคนเกาหลีหลายๆคนเนี่ยก็พยายามจะกดลิซ่าเอาไว้นอกจากนี้เองเนี่ยนะครับผมอย่างตัวของสอนสมาชิกวง CLC ของคนไทยที่เคยอยู่เกาหลีเขาก็เปิดเผยด้วยว่าลิซ่าเองเนี่ยก็อยู่ในความดูแลที่มันเป็นระบบที่อยุติธรรมแบบนี้นี่แหละก็คือหลายๆคนก็ออกมาเปิดเผยเลยว่าลิซ่าเนี่ยถูกกดจริงๆนั่นแหละครับซึ่งพอฟังกันแบบนี้เราก็อาจจะเข้าใจเหตุผลของลิซ่าได้ว่าทำไมถึงไม่อยากต่อสัญญากับ YG แล้วก็ทนมาตั้งนานแล้วนี่ตลอด7ปีที่ผ่านมาก็โดนกดได้รายได้น้อยที่สุดหลายจุดมากๆก็สู้มาตลอดนะครับผมแต่สุดท้ายก็สามารถสร้างความสำเร็จให้ตัวเองได้กลายเป็นนักร้อง K-POP ที่ดังที่สุดในโลกนะครับตรงนี้ก็นับถือใจลิซ่าเป็นอย่างมากเลยแต่ตรงนี้เองเนี่ยเราก็ต้องบอกเอาไว้ก่อนแล้วกันว่าเราไม่ได้จะมาโจมตีค่ายอย่างเดียวเพราะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สื่อเขาตีออกมานะครับมันอาจจะจริงบางส่วนหรือมันอาจจะจริงทั้งหมดอันนี้ก็มีความเป็นไปได้ทั้งคู่คือผมรู้สึกว่าแน่นอนแหละเวลาแฟนคลับมาพูดอะไรแบบนี้มันอาจจะเอ็นเอียงหน่อยๆมันก็อาจจะจริงนะแต่อาจจะจริงไม่ได้ร้อยขนาดนั้นเพราะว่าเวลาเราใส่เต็มเนี่ยมันอาจจะใส่ความรู้สึกลงไปอันนี้ผมก็เลยอยากให้ฟังหูไว้หูเอาไว้นะครับแต่อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าผมก็ไม่ได้ติดตาม BLACKPINK อะไรมาแบบตลอดเวลาขนาดนั้นคือผมชอบ BLACKPINK มากแต่เราไม่ได้มาติดตามถึงขนาดที่ว่าแบบเฮ้ยสัญญาเขาเป็นยังไงวะเขาจะมีดราม่าอะไรบ้างอะไรแบบนี้เราไม่ได้ติดตามถึงขนาดนั้นซึ่งหากใครมีความรู้เนี่ยก็ลองเอาคอมเมนต์มาบอกได้ก็แล้วกันแต่ตอนนี้กำลังเป็นข่าวเลยในประเด็นที่ลิซ่าไม่ยอมต่อสัญญาซึ่งสาเหตุก็ดูจะฟังขึ้นเนาะถ้าตัวเองถูกเลือกปฏิบัติมาตลอด7ปีเราอยากจะเป็นอิสระแล้วเราอยากจะไปหาอนาคตที่ดีกว่าก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้แต่คนเกาหลีหลายคนก็มองว่าถ้าลิซ่าไม่ต่อสัญญาเนี่ยเรียกว่าเนรคุณเพราะว่า YG ก็สร้างมา YG เป็นคนปั้นลิซ่ามาอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองแล้วกันนะครับท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้เราเพียงแต่เอาเรื่องราวที่มันเป็นข่าวเนี่ยน่าสนใจดีแล้วก็เกี่ยวกับคนไทยด้วยเลยเอามาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกกันมาด้านล่างได้เลย
ก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหม แล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไงทำ 3D ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วยแต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด 50% เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ย1ปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burn out นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียน1ปีนะครับผม 9,948 บาทถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง 4,974 บาทกับโค้ด AFFX แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม MYSTERY แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ้ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด AFFX MYSTERYW แล้วก็1นะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีก100เลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ